ฮัลโหล อยู่ไหนจะแม่มากี่โมงก่อน
โอ้ยฉันอยู่บ้านกำลังจะออก
โอ้ยเวลากระเทยเวอร์
โอ้ยเธอเธอแล้วบ้านเธออยู่ตรงไหนนะ
ก็อยู่นิคมพัฒนาซอยสิบสองจ้า โครงการศักดิ์สิริวาเรนจ้า
โอ้ยมันเป็นยังไงนะทางเข้าอะเธอ
ทางเข้าก็เป็นแบบซุ้มประตูสีส้มๆทองทองอะจ้าเจอก็ขับเข้ามาเลยนะจ้า เดี๋ยวถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวส่งโลให้จ้ะ
อ่ะโอเคแชร์โลมาเลยเธอส่งมาในไลน์
โอเคจ้าเจอกันจ้ะ
โอเคจ้า
ไฮ ไงจ๊ะเพื่อนสาว
ฮายไงจะสาว
นั่งก่อนจ้ะ
โอ้ยเธอพี่รปภหน้าหมู่บ้านเธอนะแบบตรวจเข้มมากเชื่อไหมแต่ฉันขับรถเข้ามานะถามฉันเลยนะแบบบ้านเลขที่เท่าไหร่นะขอแลกบงแลกบัตรอะไรแบบนี้คือแบบว่าโอ้ย จะถามเยอะไปไหนเธอแบบแน่นมากรัก้ษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ย
โอ ย จะบอกว่ามันเป็นธรรมดาค่ะ เพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยที่เนี่ยเขาดีมาก ไม่ใช่แค่พี่รปภอย่างเดียวนะ เขายังมีระบบ ซี ซี ที วี ไว้สอดส่องภายในหมู่บ้านอีกด้วยจ้ะ
โอ้ยมันเลิศจังเลยนะแบบนี้นะเธอ
แน่นอน
เธอเราย้ายมาอยู่ที่นี่อ่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็อยู่มาได้สองสามเดือนแล้วนะ จะบอกว่าสภาพแวดล้อมดี มีส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะเอาไว้เดินเล่นออกกำลังกาย แล้วก็จะบอกว่าตรงข้ามเนี่ย มีสนามหญ้าเทียมผู้ดีมาก
จริงปะเนี่ย
จริง และที่สำคัญเนี่ยไปไหนมาไหนอ่ะก็สะดวกมาก จะไปโรงพยาบาล โรงเรียน ร้านสะดวกซื้อ คาเฟ่ ร้านอาหาร หรือไปเดินห้างเดินทะเลชิลๆเนี่ยก็ได้เลย
แหม ถูกใจเธอเลยสิมีหน้าล่ะทำไมเธอถึงเลือกที่นี่น่ะ
แน่นอนไม่ใช่แค่ความสะดวกรอบโครงการนะทั้งตัวบ้านเนี่ยก็ยังจัดสวนได้ดีมีสามห้องนอนสองห้องน้ำห้องทำงานเนี่ยก็ built-in ใหม่ห้องครัวกว้างมากมีสวนในบ้านด้วยนะ
อืม
แม่สนใจไหมล่ะเห็นว่ากำลังหาซื้อบ้านใหม่อยู่พอดี
โอ้ยแต่จะว่าไปก็แบบสนใจอยู่นะ
อืมพอดีเลยเนี่ยเมื่อเช้าอะน้ำไม่ไหลก็เลยแจ้งไปในแอปเนี่ยศักดิ์สิริแคร์น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนนะแก น้ำไม่ไหลเนี่ยแกเพิ่งแจ้งไปเมื่อเช้าปุ๊บตอนนี้เขามาปั๊บและ
ใช่จ้ะ
เร็วมากเธอทำไมเขา service ดีอย่างนี้แล้วไอเอออะไรนะไอศักดิ์สิริไออะไรนะไอศักดิ์สิริแคร์เนี่ยฉันได้ยินแม่พูดแล้วเนี่ยตกลงมันคืออะไรอ่ะ
โครงการนี้เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันไว้แจ้งปัญหาต่างๆไม่ว่าจะมีปัญหากี่โมงเนี่ยก็แจ้งได้เลยแจ้งปุ๊บมาปั๊บแจ้งปั๊บมาปุ๊บดี
ว่าแต่คนที่แกเรียกเข้ามาดูเรื่องน้ำอ่ะ ใช่คนนั้นไหม
สวัสดีค่ะคุณซันโย
สวัสดีค่ะ
เอ่อเมื่อเช้าที่แจ้งว่าน้ำไม่ไหลนะคะพอพอดีว่าโดนยกมิเตอร์ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เลสยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ ได้ข่าวว่าเพื่อนกำลังสนใจบ้านอยู่ใช่ไหมคะ เผอิญเลสเอาโบรชัวร์มาด้วยค่ะคุณซันโย ยังไงคุณซันโยกับเพื่อนลองสัมผัสก่อนได้นะคะ
ค่ะ
โครงการศักดิ์สิริวาเลนนิคมพัฒนาซอย สิบสอง เราจะมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแนวคิดใหม่แล้วก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะคะ บ้านเดี่ยวจะเป็นแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำจอดรถได้ สอง คันนะคะ มีพื้นที่รอบบ้าน ส่วนบ้านแนวคิดใหม่จะเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำจอดรถได้ สอง คันเหมือนกัน สามารถเดินได้รอบบ้านเหมือนบ้านเดี่ยวเลย จะมีพื้นที่ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ตารางวา ต่อไปนะคะจะเป็นบ้านทาวน์โฮม เป็นแบบ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ จอดรถได้ หนึ่ง คัน บ้านนะคะจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ยูนิต เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็มีรปภดูแลความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โซนพื้นที่สาธารณะนะคะ เราก็จะมีสนามเด็กเล่น ลานอเนกประสงค์ แล้วก็สามารถวิ่งจ็อกกิ้งได้รอบสวนสาธารณะได้เลยค่ะ
โครงการศักดิ์สิริวาเลนท์อยู่ที่นิคมพัฒนาซอย สิบสอง ใกล้ถนนสาย สามสิบหก อยู่หลังอมตะโซนจีน อมตะซิตี้ ใกล้ตลาดนัดซอย สิบสาม ใกล้เซเว่นซอย สิบสาม อยู่ตรงข้ามสนามบอลหญ้าเทียมช้างฟ้าคลับ ใกล้คลินิกกรุงเทพ โรงพยาบาลนิคมซอย แปด ใกล้โรงเรียนมารีวิทย์ ใกล้แหล่งของกิน ร้านบ้านสวนอบอวนรัก ใกล้วัดหนองว่า
เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจใช่ไหมเอ่ย
แกมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เพิ่งรู้เหมือนกันแม่
โอ้ยน่าสนใจมากเลยค่ะคุณพี
ตอน่นี้เรามีของแถมนะคะ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ถังสำรองน้ำ หนึ่งพัน ลิตร เครื่องปั๊มน้ำ มีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจาน มีเป้าหลุมพร้อมดาวไลท์ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่อง มีปูหญ้ารอบบ้านให้ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนองค่ะ
ป๊าดโอเคมากเลยจากคุณพี่
แล้วตอนนี้คุณซันโยมี friend get friend เพิ่มให้ด้วยนะคะ สนใจจองเลยไหมคะ
เออพี่มันก็สนใจอยู่นะแต่ว่าอยากได้แบบว่าบ้านข้างๆของที่อยู่ข้างๆของซันโยอ่ะ
เออเผอิญบ้านข้างๆนี้มีว่างอยู่พอดีเลยค่ะ รบกวนเตรียมเอกสารให้ทีนะคะ มีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือน statement จองเลยไหมคะคุณลูกค้า
อ่ะโอเคจองเลยป่ะ
เลิศค่ะ
เธอมันได้เหรอเธอฉันแบบฉันมาหาเธอแล้วฉันแบบว่าจองบ้านไปเลย
มันได้ค่ะมันเลิศ
โอ้ยมันเลิศจริงๆใช่ไหม
จริงแต่ว่าตอนนี้นะหิวข้าวไปกินข้าวกัน
อ่ะโอเคป่ะ
ปะ
เธอแป๊บหนึ่งแล้วไฟเฟยแล้วพวกนี้ล่ะเธอไม่ปิดเหรอ
โอ้ยโครงการเขามี smart home ค่ะเปิดปิดได้เลยทั้งแอร์ทั้งไฟจ้ะแม่ไป
เออแบบใหม่แบบสับ
ไปปิดข้างนอกบ้านก็ได้เป็นไงบ้างแกที่ฉันพาแกไปนู่นไปนี่ทั้งวันเนี่ยก็แค่อยากจะบอกว่าที่เนี่ยมันเลิศ
จริงแกฉันว่านะแบบว่าฉันไม่ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่โครงการเนี้ยแต่ว่าอย่างนี้ดีกว่าฉันต้องรีบกลับแหละต้องไปเตรียมเอกสารก่อนเนาะเพราะว่าแบบว่าพี่อะไรนะเมื่อกี้พี่เลส
พี่เลส
เออเขาบอกมาแล้วว่าต้องเตรียมอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน
โอเค บาย
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้โครงการศักดิ์สิริวาเลนท์แล้วนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
จะมีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟถังสำรองน้ำหนึ่งพันลิตร เครื่องปั๊มน้ำนะคะ จะมีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจาน มีฝ้าหลุมพร้อมดาวไลท์ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่องนะคะ มีปูหญ้าให้รอบบ้าน แล้วก็มีฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนองด้วยค่ะ
ตอนนี้พิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่สนใจบ้านแนะนำมาได้นะคะ จะมีค่าแนะนำให้ แล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย